รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะพี่เป็นเดรสแต่งลูกไม้แบบนี้นะคะพี่ลูกไม้ด้านหน้าตรงนี้นะคะพี่จะเนื้อนุ่มนะคะพี่ลูกไม้เป็นเกรดขายส่งเนื้อพรีเมียมเลย ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มนะคะพี่แล้วก็มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะพี่ตัวนี้จะเป็น feel เหมือนใส่คลุมแบบนี้นะคะพี่เป็นเย็บติดนะ เป็นชุดเดทนะคะพี่งานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่แล้วก็แขนใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยนะลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากผ้าดีมากๆค่ะพี่ ส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้านุ่มยืดใส่สบายบ้านผ้าด้านหลังจะไม่มีซับในนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ต้องรีดด้านหน้าแต่งลูกไม้เนื้อสวยแบบนี้แล้วก็ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีมั่นใจได้เลยค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วงานเป็นชุดเดทนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยค่ะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะผ้าสวยผ้าดีมากๆรุ่นนี้ให้พี่พิเศษนะคะพี่เอาไปแค่สองห้าเก้าเท่านั้น พี่ดูงานนะให้แค่สองห้าเก้าค่ะพี่หาไม่ได้แน่นอนลูกไม้เนื้อนี้นะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสตามด้วยสีให้ด้วยค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะตัวนี้จะเรียกสีกรมนะให้แค่สองห้าเก้าผ้าสวยและดีมากๆตัวนี้ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะตัวนี้นะพี่ดูลายนะสวยมากๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะพี่เป็นแดงเลือดหมูนะตัวนี้เป็น feel ใส่คลุมแบบนี้สวยมากๆพี่สองห้าเก้าเท่านั้นนะคะสีต่อไปสีนี้จะเป็นสีดำค่ะ พี่ดูซับในนะสีขาวเลยนะพี่สีขาวเห็นไหมคะซับในจะไม่บางนะผ้าดีมากๆซับในเนื้อหนายังดีทุกตัวค่ะพี่สีนี้จะเป็นสีขาวนะ ต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าฟ้าคามนะคะพี่ฟ้าคามนะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะมันจะเป็นเขียวมิ้นนะคะพี่เขียวอมฟ้านะ จะเรียกเขียวมิ้นหรือเขียวอมฟ้าก็ได้ค่ะสีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่เป็นสีส้มชานะสำหรับแม่ค้าเห็นเป็นสีส้มชานะคะพี่ และอีกหนึ่งสีนะคะพี่สีนี้นะถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองค่ะพี่ให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นค่ะพี่ ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้ชุดเดทลูกไม้เนื้อสวยมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่ตัวนี้จะเป็นส้มชานะ ตัวนี้เป็นเขียวอมฟ้าหรือจะเรียกเขียวมิ้นก็ได้นะคะ ต่อไปจะเป็นสีขาว ไปดูสีขาวนะ สวยมากๆค่ะพี่ ต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ สีแดงเลือดหมูค่ะตัวนี้ สีกะปินะคะตัวนี้ถ้ารับตัวนี้พิมพ์กะปินะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีกรมนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าฟ้าคามนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกฟ้าคามพี่ดูดีๆนะคะพี่ ถ้าจะเอาสีนี้พี่พิมพ์ฟ้าคามถ้าจะเอาเข้มกว่าพิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ให้พี่แค่สองห้าเก้าเท่านั้นค่ะ